เนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี สิทธมัตถุสัตตติสิริสมบัติ นวกษัตริย์ทรงธรรมนำสุขสาร ราชร่มเย็นเอมใจ พ้นภัยพาน พระบารมีองค์ภูบาล บันดาลดล ทรงตรากตรำกรำกิจ อุกฤษยิ่ง ทุกสรรพสิ่งเอื้อประโยชน์โสตถิผล ไทยเจริญพัฒนา สู่สากล ทั่วโลกยนต์เชิดชู องค์ภูมิ พระปริตรกระหึ่มก้อง ทุกท้องถิ่น น้อมดวงจินเทิดองค์พระทรงศรี น้อมกายนำบำเพ็ญตน เป็นคนดี เปล่งวาที ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมพุทธภูมิ เอส ดี บี ที วี เก้าเก้าเก้า วัดสังฆทาน